มารับขบวนรถธรรมดาสองแปดนะครับ
ว่า ครับนะครับ
น้ำตกธนบุรีนะครับ ตอนนี้เวลาสองโมงสี่สิบ ห้านาทีนะครับ
ขบวนรถธรรมดา
เมืองการแถวทองครับลงแล้วครับ
สองห้าแปดนะครับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับตอนนี้ห้าสิบสองห้าแปดครับ
ฝนตกนะครับรอบนี้ครับโอ้
กลางสาย
แต่ไม่เป็นไรนะครับ
ฝนเลยครับขบวนสองแปด
นิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะ โอ้โหลงแล้ว
ครับอันต้อมนะครับ
จากการต้อมนะครับ เราดูหมายเลขกันนะครับ
กลางสายฝนเลยครับสองห้าแปด ออกกาญจนบุรีมาครับ สองโมงห้าสิบสองนาทีนะครับ
ก็เรียบร้อยครับ
คลสองห้าแปดอูทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
ครับมาแล้วครับอันต้อมนะครับ
หกหนึ่งครับ
กำลังเร่งมานะครับเร่งมานะครับ เป็นเครื่องแคทนะครับ สุดยอดครับ มาแล้ว การขึ้นครับสี่ต้นนะครับ อันต้อมนะครับเครื่อง แอส ซี หนึ่งสามศูนย์ครับ ไปแล้ว